เออสิว่าไปเนี่ย ยามบ่ได้นอนกอดเมียนอนๆเนี่ยมันก็เฮ็ดให้นอนบ่หลับคือกันเนี่ยเนาะ
นี่สิบอกว่า คิดฮอดไอ้แจงซั่นบ่
กับแม่นละเนาะ เวลาอ้ายนอนบ่หลับเนี่ยมันเฮ็ดให้อ้ายคิดพ้อตอนเป็นทหารขนาดเลยวะ
จังได๋อ้าย
ก็ตอนอ้ายเป็นทหารน่ะนะ
อืม
ถือเขาสั่งให้ไปเฝ้าคลังแสง
ว้าว
บัดทีนี้ในคลังแสงน่ะเสียงดังขนาดเลยอ้ายนอนบ่หลับเบิดคืนเลย
อ้าว แล้ว เสียงดังได้จังได๋
ปืนกล
โอ้ ผมก็คิดว่า ปืนโทรหาเบิดขึ้นสิ
ปืนนี่อย่างก็โทรหา
กับปืนข้อนั่นนะ
บักภาคตำปอดมึงเอ้ยมึงเอาสมองส่วนไหนคืนวะ
เอาแล้วมึงล่ะเอาสมองส่วนใดขึ้นไอ้
เอาคนขนาดยังกูก็ขึ้นได้แล้วเนาะ
โอ้ยถ้าคนสลาดอย่างอ้ายขึ้นได้ผมก็ขึ้นบ่ยากดอก
เหรอ